แขนๆ ผู้เดียวมื้อนี้ คันไปเอิ้นพ่อใหญ่ ส.สนองแล้วบ่มาบ่เป็นหยัง ตำบักม่วงแซ่บๆ ตำบักม่วงแซ่บๆ บักม่วงใหญ่ บักม่วงใหญ่ บอกเลย บ่แม่นม่วงอื่น ปลาทอดจากในวัด ปลาทอดจากในวัดพี่น้องผม แจ่วพริกแห้งตำเองอยู่ในวัดเลย ไปขอพาข้าวพระมาพี่น้อง ไปขอพาข้าวพระมา พระคุณเจ้าเพิ่นสันแล้วเพิ่นก็บอกแม่ออกแต่งให้ไอ้บ่าวมีแหน่ว่าซั่น เพิ่นสิไปกินงายว่าซั่น เบิ่งเอา นี่ล่ะพาข้าวพระพี่น้อง จำไว้เลยครับเด้อ พาข้าวพระเป็นแนวใด บาดเฮาก็สิมากินมากับปู่เนาะ ปู่เนาะ น้ำตักไว้ให้ปู่ ยังอยากยังกิน ก็สิจัดให้ปู่บาดนี้ นี่แหละครับ มากินกับปู่แล้วรู้สึกปลื้มปีติ แล้วก็รู้สึกดีๆ เด้ ผู้ลางคนก็จ่อมาขอแต่เลขลาว ขอให้ถืกจังซั่นจังซี่ มัน บ่าวมีก็ขอคือกัน อ่ะ เอาส่วนแซ่บๆ ให้ปู่ เอาส่วนแซ่บๆ ให้ปู่ วางจังซี่ คำข้าววางกลาง แล้วก็ปู่เพิ่นสิอยากตำบักม่วงแล้วบ่าวมีว่า นี่ มีน้อยก็กินตามน้อย ปู่เราบ่ว่าดอก แจ่ว แจ่ว แจ่วพี่น้องผม นี่ วางข้างอีก ขออนุญาตเอาไปให้ปู่เด้อบาดนี้ นี่ กับปู่สังกะสา ย่าสังกะสี ปู่ก็กินนำกันเนาะ กับน้ำเพิ่นคือตักไว้พี้ล่ะ น้ำบ่าวมีตักไว้พี้ เดี๋ยวเด้อ เอาไว้นี่ซะ ตัวนี้เอาไว้นี่ซะ เอา ย้ายกินเนาะปู่เนาะ เป็นจังไดพี่น้องว่า นี่ล่ะพาข้าวปู่ บรรยากาศกะแนวนี้ บ่เชื่ออย่าลบหลู่ แล้วก็อย่ามาล้อเล่นกับปู่เพิ่นเด้อ บ่แม่นแนวล้อเล่นเด้อ สาธุปู่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำมาพี้ซะซั่น เอาน้ำมาพี้ซะ นี่ นี่มันจังแม่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่พาข้าวปู่เฮา เป็นแนวนี้พี่น้องผม อ่ะ มาซ่วยนำกัน ล้างมือก่อนนะ เดี๋ยวมันขึ้นกินพาข้าวกูเด้อมึง ล้างมือ กินแล้วเฮาก็ต้องล้างไว้เพิ่นเด้ บรรยากาศใดๆ พี่น้องผม บรรยากาศใดๆ ดอนปู่ตาของเฮา มา คำแรกแหกหมาน กินกับปู่แล้ว เอาหยังล่ะ เตรียมให้พ่อใหญ่สอพร้อมดิ บ่วงก็ได้ มันต้องจ้ำแจ่วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ พาข้าววัดเขาเอิ้น เฮาไปขอข้าววัด ได้หยังเฮาก็ต้องกินน่ะ มื้อโชคดีว่ามากินกับหมู่เลือกก็ได้สามสี่อย่าง มื้อบ่มี มีหน่อยเฮาก็เอาหน่อย โอ้ย บ่คิดว่าแจ่วบักพริกแห้งเพิ่นสิตำแซ่บปานนี้หวา ว้าว โคตรแซ่บเลย แจ่วพริกแห้งนัมเบอร์วันนะครับ ผู้ใดตำนัมเบอร์วันน่ะ โคตรแซ่บเลย แจ่วโคตรแซ่บเลย ป๊าด สุดยอดว่ะพี่น้อง แจ่วได้ย่อง แจ่วได้ย่อง จ้าดู กินเดี๋ยวเฮาก็กินไป คุยสัพเพเหระไป ว่าสิไปเอาเจ๊จ้อยมา ลาวอายบาด เพราะว่ามีผู้บ่าวมักแล้ว จากที่สิบ่อาย บ่อาย เดี๋ยวนี้กลับกลายไปว่าลาวอาย กลับกลายว่าลาวอายแล้ว บ่อยากออกกล้องออกได้ คันบ่อาบน้ำ คุเทื่อมาน้ำก็บ่อาบ ก็ยังกล้ามาอยู่ ว้าว ตำบักม่วงโคตรแซ่บอ่ะ จริงๆ พาข้าวแบบนี้เขาเจ้าเฮ็ดอยู่วัด ส่วนพ่อออกแม่ออกอ่ะ เพิ่นมาเป็นผู้เฮ็ดหยังอยากกินนะ ได้หยังมาเพิ่นก็เฮ็ด โอ้ เจ้าว่า บ่าวมีบอกเลยว่าแจ่วโคตรแซ่บ แจ่วโคตรแซ่บ เขาก็มา ว้าว มันยังมาจ้า กินข้าวอยู่แม่นบ่ ต้มหน่อไม้ มา ฮะ
ว่าสิแกงหน่อไม้
สิแกงหน่อไม้
เดี๋ยวผู้เดียว
ผู้เดียว ตำบักม่วงเลย
เป็นแคนเลยติ
ตำบักม่วง แจ่วแซ่บครับ เจ้าลองจ้ำเบิ่ง
ม่วง สดจักบาทกันนะเด้อ
อ่ะ
ลูกน้องมาทางใด
วานสิบ่มาแล้ว อย่าหลงเป่าเลยนะ เป็นจังได ดีบ่ ดีงามบ่ แซ่บก็ยังว่า แม่ออกเพิ่นเฮ็ดตัว แม่ออกอยู่ในวัด ไปขอพาข้าวพระมามื้อนี้ ขอพาข้าวพระมาสู่พ่อใหญ่สอกิน แจ่วก็อยู่พุ่นละหาเอา อ่ะ
ท่อก็สิ 2 เมตรซั่นตัว
เดี๋ยวไอ้ท่อหม่องหั่นแม่ หม่องให้ติดทางนั่นจักเมตร เออ 2 เมตร แล้วก็ให้ทางส่ง อยู่แจนั่นก็ว่ามีท่ออยู่นั่นแหล้ว ให้คนบ่ เออ ให้สูงกว่าหมู่ บ่มีก็ยังไปเบิ่ง ต้องปั้นคันแท้ขึ้นเด้ ปั้นคันแท้ขึ้นเลยให้นั่น ปั้นแบบว่ากั้นน้ำได้น่ะ แล้วก็สิเอาท่อไปใส่ท่อนตัว จังได๋ งบประมาณ
บานปลาย
บานปลาย บ่มีเงินเดือน แต่ว่าอาศัยใจ ย่านพี่ย่านน้องบ่ ใช่บ่
แม่เฒ่าว่าไงเนี่ย
ค่าหญ้าพร้อม ค่าหญ้าพร้อม
ตัวน้ำกัน
เอา ซื้อบ้านบักเต้บ่ได้บ่ 2 เมตรหนึ่ง แม่น
ไฟไหม้เพิ่นไปไล่ตั้งนี่แหละ มันไฟไหม้ก็คือตอนปูนนี่แหละ โบกเดียวตัดไป
นี่เข้าไป
นี่คือนี่
คันบักโบกไปนำ เจ้าก็มีผู้ซอย ข่อยว่านั่น มันจะมีหมู่ เข้าใจบ่
แม่นแล้วนะ
ยังเฮ็ดผู้เดียวหยัง เออ เฮาก็ฉลาดอยู่ เราก็ถือบั้งน้อยไปนำซั่นตั๊ว ถือบั้งน้อยไปนำ เฮ็ดม่วนๆ เมียก็เซาอยู่ พ่อใหญ่หา ต่างเบิ่งข้าวเจ้าของไปนั่นแหล้ว สิไปคิดอีหยังหลาย บาดจักหน่อยหาคนไปฉีดเด้อ ผู้ใหญ่บ่มีบ้านเฮา
นักฉีดยากับ ดอกแมงมันนั่น
จังว่านั่นแหล้ว
เมื่อก่อนมันฉีดอยู่
แม่นบ่
มันทำไป จะอยู่พระย่าๆ นะ
ออกมานี่พระเสียยานี่หยังออกแล้วดิ
ออก
ออกแล้วแม่น
มานำเมียแล้ว แต่ว่า
เขาอาจสิบ่นอนนำกันก็ได้ บ่ไปทั่วเนาะ พระมีอารมณ์อยู่บ่
พอแต่
พระสิกใหม่มีอารมณ์อยู่บ่
แต่กี้คือว่ามาตีเมียอยู่ แต่เป็นพระ ข้าวเลย
หาว่าดีกว่า บ่แม่นดอกข้าวอยู่
เมียมีจิต
คิดไปเอง
มันคิดแล้วก็ว่า
ตำแจ่วบางแนวแซ่บดีกินข้าว ตำแจ่ว แจ่วเพิ่นคือตำแซ่บใช่ปะ
แจ่ววัด
ตำแบบง่ายๆนะมันตำให้
ส่งเอาเลย
เป็นลักษณะตำนี่ หาพริกผงบ่เป็นจังซี่
วันไปวัน
ฮะ
ลงน้ำ
มัน นี่นะ มันคำน้อยนะ
วันเป็นหยัง
เขาสิไปหยังก็อยู่ร้านนี่แหล้ว
ลงน้ำ
ว้าว โอ้ ส่งน้ำแม่น อีหนุ่ยว่าจะไปหาอยู่เด้ล่ะ
ตอนนึง
ไปหาก็ไปหารถข่อยว่า
รถไฟไปหากันเลย
บ่
เกินใช่
บ่ว่าเสียเงินไปเล่นของไฟบ่ให้ บ่ให้เด้ตาตอบ ก็ดีแห่ท่อนอยู่100 มือมาจากไสวะ ว่านจากยโส เบิ่งเอาไปรถมาเอาไปใส่แบ่งกัน
ไป
ยามมี
ทำงานนู่น
ไปมันซ่อนนะ เห็นว่าเห็นมันว่าเพิ่นสิขี่รถไปหาพ่อศักดิ์ ไปนำพ่อศักดิ์บ่
ไปสองมื้อนี่
ฮะ
ไปสองมื้อแล้ว
ขายกับเขาวนี่บ่
บ่ได้ไปนั่งถ้วยเขา
ว่าร้านถ้วยพ่อศักดิ์เหรอ
บ่ได้คนละร้าน
อ๋อ เขาเอาพนักงานวันทอมองหัน อ๋อ บัดเดี๋ยวเที่ยวของใดบัดนี้
ไปนำก่อนร้านบ่ไกล ใกล้ๆกันนะ
อ๋อ มันก็อยู่ห่างเดียวกันดิอันนี้ เดี๋ยวค่อยพาไปเซอร์ไพรส์จักมื้อ
ไปล้างถ้วยไปเก็บ
เฮ็ดหยังก็เงินเฮ็ดเบิด
ตอนเขากินแล้วก็เก็บมา
มันเป็นงานสุจริต เป็นงานสุจริตมันเฮ็ดได้
แล้วมื้อนี้ท่านลูกไปบ่
เมียเลยบ่
เงินลูกคนนี้มามันไปบ่
ว่าไปแล้วคันเงินออก
ฝึกได้ไว้
มันสิอะไรเหมือนวันที่ 10 บ่
ที่ 9
อ๋อ มันต้องมาสู่วันที่ 9 บ่
ที่ 10 มันยังว่ามันที่ 10
ว่ามันโอนมาให้ยามใด
วันที่ 10 มันจะเป็นเวลาใดกัน ว่ามันเดือนผู้เฒ่า
ว่าเขาจะเอาเงินเตรียมผู้เฒ่าออก
ว่าก็บ่เห็นบัตรน้องข่อยเขาเอาไป บ่ไหว
ลองเบิ่งตี้กินข้าวเว้าพื้นเมีย เป็นหยัง มันเป็นคอนเทนต์บ่ว่าซั่น ผู้คนถาม มันเป็นคอนเทนต์นี่เนาะ พ่อใหญ่หนองเนาะ เฮาเว้าชีวิตคู่จริงจังแล้วเฮาเว้า แต่ว่ามันเป็นเรียลไทม์ไปเลยนั่นนะ ฟีลสิบ่แม่นว่าจังซั่นจังซี่ เว้าก็เว้าในครอบครัวเจ้าของ บ่เป็นหยัง บ่ได้เว้าให้เสียหายนะ
แล้วเมียเปิดเบิ่งเออ ห่วย มันเว้า
เราเบิ่งแท้ทางเบิ่ง
ได้ว่ากูนะ
เอ้า ก็ถามข้าวถามข้าว เฮ็ดงานใส่ยุ่งใดกินจังใดซื่อๆ ซ้ำนี่ ไผสิไปว่าอีหยัง เว้าเถิงก็ได้ บ่ได้เอ่ยชื่อซ้ำว่าผู้ใด เมียเจ้าก็เป็นร้อยพุ้น
จักเมียใดติ
ฮะ
จักเมียใดติ
<laughs>
หลายเมียเลยติ แซ่บคักพี่น้องติ
เผ็ดแท้
เผ็ด เผ็ดอีแก้ว
กลางบางอย่าง ขี้มูกไหลพี่น้อง
เผ็ด
เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง พระเขาพระ ไปขอพระมาแล้วมันละแซ่บๆ มากินกับปูเฮา
ลูกศิษย์พระคือกันมัน
ลูกศิษย์พระคือกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ ฮักหน่อยๆ ฮักโดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวมีก็ได้